ผมว่าได้ไหม มา เข้าสู่ครึ่งหลัง ครึ่งแรกเน็ต ตอนนี้เน็ตน่ากลัวสุด
ปะ วัฒนธรรม ที่ผสมผสานกัน ในระหว่างวัฒนธรรมไทยวัฒนธรรมของมลายูและของชายแดนภาคใต้ผมจึงขอ ชื่นชม ในการที่จะรักษาวัฒนธรรมสิ่งเหล่านี้ให้ยั่งยืนตลอดไป ในโอกาสนี้ ผมขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มหาวิทยาลัยราชภัฏได้พัฒ
เป็นแผลใช้เบตาดีน มีตัวยาโพวิโดนไอโอดีนทำความสะอาดแผลฆ่าเชื้อรักษาบาดแผล ไม่ก่อให้เกิดอาการแสบ
สนามกีฬา บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว
ครึ่งหลังต่อครับ
ผมขอเปิดสนามกีฬา YRU Stadium
ก็เริ่มใหม่
สนามกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏ
เอา คนดู
ยะลาอย่างเป็นทางการณบัดนี้
คนดูบ้างเขา
ขอพระองค์รัฐบาล
หัว
ได้โปรดประทาน
จบครึ่งหลังแล้วค่อย
<coughs> ความเมตตากรุณา
ที่ผมเติมนี่ไปแล้ว
ให้เกิดความสำเร็จแก่คณะ
อัดคลิปแล้วก็
ผู้บริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏ
ตอนนี้ไม่ได้ซื้อกล่อง
และขอให้ สนามกีฬาแห่งนี้
ซื้อที่นี่10 แล้วก็ซื้อจากที่บ้านเมื่อ 2 เดือนที่แล้วอีก10กล่อง
เป็นประโยชน์ กับ เยาวชน
รวมเป็น 20
ของชาติ เยาวชนของจังหวัดยะลาและเป็น <coughs> มาตรฐานของการกีฬาที่จะบริการประชาชน อย่างยั่งยืนตลอดไปครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
โอเคเดี๋ยวผมไปอาบน้ำมาเดี๋ยวมา
5 4
บัดนี้ธงมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาได้โบกขึ้นพร้อมกับการเปิดสนาม YRU Stadium มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาอย่างเป็นทางการครับ ขอเสียงปรบมือดังๆและเป็นกำลังใจให้กับท่านประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎร รวมทั้งคณะผู้บริหารทุกท่านครับ กราบขอบพระคุณท่านประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นอย่างสูงครับ ขอบพระคุณท่านผู้บริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ขอบพระคุณน้องๆนักแสดงทั้ง4องค์ขอเสียงปรบมือดังๆให้การแสดงทุกชุดในค่ำคืนนี้ครับ และหลังจากนี้ครับผมขอส่งต่อการแข่งขันครึ่งหลังฟุตบอลกระชับมิตรให้พี่เบลขอบสนามและบังอาม RCA
ขอบคุณมากครับผมโอ้โหเป็นการแสดงที่ตาตรึงหัวใจเหลือเกินพี่อาร์ม ตาตึงกันจนไมค์หอนเลยทีเดียว อ้าวเรายังเหลืออีก45นาทีตอนนี้ยิงกันไปแล้วต้องบอกว่า7ลูกไม่ได้ จริงๆมันคือ4 5ครับผมแต่สกอร์ตอนนี้เป็น FC ยะลานะครับผมนำ My Snack All Star อยู่5ประตูต่อ2ยังเหลือเวลาอีก45นาทีครับเดี๋ยวมาดูกันว่า My Snack All Star จะแก้เกมอย่างไร
ก่อนเป็นเน็ตที่ก็
ครับ
โค้ชสุธีสุขสมกิจจะทำให้
ฟัง
My Snack All Star ตีตื้นมาได้หรือไม่
ถูกต้องครับ
น่าสนใจครับพี่
ฮะเดี๋ยวรอดูครับแต่บอกเลยว่าครึ่งหลังอย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งไปไหน
ยังสนุกสนานกันต่อจนถึงนาทีสุดท้าย
ใช่ ใช่
เพราะว่าเขาบอกแล้วว่าสกอร์จบยังไงไม่รู้
แต่ยังมี
เราจะยิงจุดโทษต่ออีกฝั่งละ10 คน
โอ้โห
เอาดิ มาทั้งทีเอาให้คุ้มไปเลยพี่
ยิงในสนาม10 ลูกไม่นับ
ครับผม
เพราะเราจะไปตัดสินด้วยการดวลจุดโทษ
จุดโทษ ครับผม
ใครจะได้ถ้วยใบใหญ่กลับไปได้รู้กันแน่ อ่าฮะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ สนามอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ ย้ำอีกครั้งว่าเรายังคงใช้กติกาเดิมเหมือนครึ่งแรก
ครับผม
นั่นคือ10 นาทีสุดท้ายครับ
ครับ
นาทีที่75เป็นต้นไป
อ่าฮะ
ไม่ต้องบอกนาทีที่80ขออภัยนาทีที่80เป็นต้นไปเราจะ มีการให้ใช้กติกาพิเศษ
ครับ
ไม่1สกอร์2ลูกก็จะเป็นเพิ่มนักเตะได้1คนและก็ลดนักเตะฝั่งตรงข้ามได้1คน ซึ่งผมก็เชื่อเหลือเกินว่าเขาก็จะใช้อันเดิม
โอเค ถูกต้อง
1ลูก2ประตูครับ
ใช่
เพราะอันนี้มีผลสุด
นะเดี๋ยวรอดู นะครับ ตอนนี้ผู้ตัดสินก็เดินทางลงสู่สนามแล้วนะครับ
ครับ
สำหรับใครแฟนบอลชมนั่งเชียร์กันนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเมื่อกี้ นะ ล้นความ
ขอเตือนย้ำอีกครั้งนะครับเรื่องของการกรูเข้าสนามนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นทิศทางไหนนะครับผม
ทางนี้ด้วยทางนี้ด้วย
ขอความร่วมมือไม่กรูกันไปสนามนะครับผู้จัดงานแจ้งผมนะฮะหากมีใคร ล้ำเส้นเข้าไปเนี่ยยกเลิกงานทันทีแต่ตอนนี้ของแจกก่อนจาก My Snack All Star
ดู ของพี่เบลอ่ะ
ไม่เป็นไร
<laughs> โอ้ยระวังระวังโอ้ยแย่งกัน
ไม่ต้องโดดจากอัฒจันทร์ลงมารับบอลนะลูกนะ โอ้โหไอ้นั่นโยนลังก็ยังเอากันดูดิเฮ้ย
โอ้ยดูโยนทั้งหลังเลย
ลังเปล่ายังแย่งกันเลยอ่ะคือทุกอย่างมีค่าหมดฮะ นานๆทีเราจะได้มาเจอกันครับ
นี่แหละครับ แต่รู้สึกว่ามีขยับตัวผู้เล่นอีกแล้วนะทางด้าน FC ยะลา
ครับผม
นะครับบางคนต้องขออภัยด้วยนะบางคนส่วนตัวผม
ครับ
นะครับอาจจะไม่รู้จัก
ครับผม
คนรู้จักก็ต้องขออภัยจริงๆนะ
ไม่เป็นไรแต่จิตใจเราสองคนต้องการเพิ่มความสนุกให้กับเกม
ใช่
หากว่าเราไม่ได้พากชื่อพี่คนนี้ก็กราบขออภัยด้วยนะครับ
ครับผม ก็ยังไม่ได้เซ็ตข้อมูลนักเตะตัวใหม่ของ FC ยะลาเลย
ครับ
นะ ถ้าดูจากตรงนี้นะจะมีเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะ FC ยะลา ผู้รักษาประตู ซ้ายขวาเปลี่ยน ซ้ายขวาเปลี่ยน แล้วก็ ซ้ายขวาเปลี่ยนกลางเปลี่ยนหน้าเปลี่ยน พิทักษ์ยังอยู่
ดัชชี่ไบโอมีโปรไบโอติก 20,000 ล้านตัว LGG และ B. lactis คุณประโยชน์ดีๆดัชชี่ไบโอ
นะครับ ชื่ออะไร13มั้ยเอมม่า เอมม่าเอมี่เอมม่า
เอาครับ ครึ่งเวลาหลังครับเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ เอ๊ะเคาะบอลกันไปกันมาแฟนๆเขากรี๊ดอะไรกัน
นั่นดิ
มีการแจกของหรือเปล่า
เขามีอะไรกันอยู่
จังหวะเคาะบอลธรรมดาอย่างนี้ไม่น่ากรี๊ด
มีแจกอะไรกันอยู่วะ อ๋อเขาแจกเสื้อไหมโยนเสื้ออะไรว่า
อ๋อนี่ยังแจกเสื้ออยู่ อ่ะตอนนี้ครับ อ๋อนี่ยังไม่เริ่มใช่ไหมพี่
ยังครับ
อ๋อผมนึกว่าเริ่มไปแล้วเห็นเขี่ยไปเขี่ยมา
ยัง <laughs> เขาวอร์
ว่าเวลาในจอยังไม่เดิน
มร่างกายกันอยู่
อ๋อวอร์มร่างกายวอร์มร่างกายวอร์มร่างกาย
อ่ะก็ เดี๋ยวเรามาเช็คเสียงแฟนบอลในสนามอีกครั้งหนึ่ง
ยังมีพลังกันอยู่หรือเปล่าขอเสียงชาวยะลาหน่อย โอ้โหแบบนี้พี่ๆทั้งสองทีมเตะลืมตาย
สุดยอด
45 นาทีเสียงยังไม่มีลดดีกรีลงเลย
โอ้โห มาชม ถ้าพร้อมแล้วรอสัญญาณนกหวีดจากผู้ตัดสินครับ
นี่คือเกมฟุตบอลกระชับมิตรกับโครงการรัฐสภาพบประชาชนนะครับ FC ยะลาครับเปิด YRU Stadium เจอกับ My Snax All Star ซึ่งสกอร์ตอนนี้ FC นำอยู่5-2
มาครับทางด้านเอฟซียะลาครับได้บอลขวาแล้วก็ย้อนคืนหลังมาให้กับด้านเอมแล้วก็เอมมาตั้งเกมกันใหม่อยู่ที่ทางด้านบุรุษ ดึงบอลอยู่แล้วก็จ่ายมาที่ทางด้านเอมมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
มาครับ FC ยะลาครับ นำอยู่3ประตูครับแต่ก็ยังครองเกมบุกอยู่ไม่หยุด
ใช่ครับ
ฟาเดลครับ เล่นมาโอ้โห เล่นสั้นครับจังหวะนี้เก็บบอลได้สำหรับ FC ยะลามาทางกราบซ้าย
ให้มายาวๆจังหวะนี้ทันหรือไม่ทันครับทางด้านสุนัขของทางด้าน FC ยะลาแล้วก็มุมกล้อง
หลุดไปแล้วครับ
ทันไหม นี่อ๋อนี่ทางด้านอิมรอน
ครับ
เจ้าอิมรอน ชุดที่ติดทีมชาติไทย
ครับผม
เยาวชนทีมชาติไทยไม่เกิน17 ปี
อยู่17นั่นเอง ขลุกคลิกกันอยู่ข้างสนามครับ บอลกลับมาทางฝั่งของ FC ยะลาอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ย้อนขึ้นหลังมาให้กับทางด้านเอม่า เปลี่ยนบอลออกมาให้กับด้านขวาครับเกมบุกของด้าน FC ยะลาครับทางด้านริมเส้นด้านขวาจังหวะนี้พลิกมาได้แล้วก็ไหลต่อเข้ามาพลิกมาได้หรือไม่ได้ครับจังหวะนี้ทางด้านอิมรอนย้อนขึ้นหลังมาจะต้องมาตั้งเกมกันใหม่ครับ
ยังได้อยู่ครับสำหรับ FC ยะลาครับ ครองบอลแบบไม่รีบร้อนครับสกอร์นำไปอยู่3เม็ด มาทางเบอร์22อิสฟาน
มาให้กับด้านพิทักษ์ไปที่เอม่า ใช่ไหมเอม่าไหม
เอม่าให้เอม่า
น่าจะเอม่านะ ก็ใครมีข้อมูลก็ส่งข้อมูลมาหน่อยก็แล้วกัน นะว่าเพราะนักเตะบางคนนี่ก็คือมาใหม่เรา ยังไม่รู้จักว่าเอม่าอยู่ฝั่งนี้
ครับผม
ซ้ายไอ้นี่ไม่ใช่ นะขอชื่อหน่อย
อ๋อมี 2 คน
ใช่
จากวันนี้ครับอัลเบิร์ต ให้มาทางซ้ายแล้วโอ้โหกลับไปตั้งกันใหม่
จะได้ทุ่มเข้ามาครับทางด้าน FC ยะลาครับ ทุ่มบอลมาให้กับทางด้านพิทักษ์อับดุลรามาน
ไม่รู้ว่าจบ
แล้วก็ขยับมาที่ทางด้านหมายเลข21นี่จะเป็นทางด้านธีรพัฒน์ไหมโยกเข้ามาอิมรอนใส่ขวาได้หรือไม่ได้ย้อนหลังมาแล้วก็เสียบอลเสียแล้วครับ
จังหวะนี้ครับ FC ยะลาก็ยังเก็บบอลได้ครับพี่เสียบอลปุ๊บไม่เกิน15วินาทีแกเก็บเอาคืนได้ตลอด
ใช่ครับแม่